ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เรามีมุกตลกมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้ว ไปรับฟังกันเลย
หมอนอะไรกินได้ หมอนทองค่ะ ขอแบบสุกกำลังพอดีนะคะ
อืม กลิ่นทุเรียนหมอนทองโรยมาเลยทุกคน เอาล่ะ เราไปเข้าเรื่อง Minecraft กันเลยดีกว่า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft ต้องมาทำอาหารกันอีกแล้ว ไปดูกันเลยว่าพวกเขาจะรอดไหมนะ เหตุเกิดจากที่ว่าเทวดาท่านนี้ก็คือท่านผอ.นั่นเอง ต้องการสั่งอาหาร ทำให้เหล่า Minecraft ต้องวุ่นวายทำอาหารกันแหละทุกคน ไปดูกันเลยว่าพวกเขาอ่ะจะรอดไหมนะ เฮ้ย นี่มันก็นานหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ข้ามปีเป็นร้อยเป็นพันปีจนหนวดฉันยาวหมดแล้ว ฉันยังไม่ได้กินอาหารเลย จะบ้าตาย อืม เพราะฉะนั้นฉันต้องสั่งให้เราไหมครับ หรือฉันจะทำเองดีนะ ฉันขอทำเองก่อนแล้วกัน อาหารที่ฉันจะทำในวันนี้ขอไก่มาเลยหนึ่งตัว ฉันอยากกินไก่ย่าง ไก่ย่างวิเชียรไหมล่ะ แถวบ้านฉันมีนะ อ่า ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันทำกินเองได้ ไม่ต้องวิเชียรหรอก
Oh no!
ไกลเหลือเกิน กุ๊ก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  จะมาร้องอะไรกุ๊ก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 เนี่ยฮะ นี่ไง ฉันถอนขนเรียบร้อย นี่คือไก่ที่ฉันต้องการหนึ่งตัว งั้นก็เอาไปย่างเลย อุ้ยหอมมาก อ้าว ได้ไก่ เค เอฟ ซี เฉยทุกคน เป็นงงไหมเนี่ย ตัดภาพมาดูเหล่า Minecraft กันเลยดีกว่าว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เฮ้ย ทำไมวันนี้มันช่างน่าเบื่อง่วงหลับง่วงเหงาหาวนอนอย่างนี้เนี่ย คุณครูครับผมง่วงนอนกันจะแย่แล้วมีอะไรให้ทำไหมเนี่ย เอาล่ะ นี่ไงแอปเปิลเอาไปกินก่อนไหมซอมบี้ โอ้ยแอปเปิลเหรอครับ ขอกินก่อนก็ได้ครับ ถ้าทางหิวน่ะ นี่มันก็จะเที่ยงแล้วนะครับคุณครู อืม หนูว่าวันนี้เรามาทำอาหารกันดีกว่า เย้ ผมหิวครับ ผมต้องการทำอาหารเดี๋ยวนี้เลย นี่คือเตาที่คุณครูมอบให้ในวันนี้ทั้งหมดสามเตาเลือกใช้กันได้เลยนะ โอ้โห ผมขอเป็นคนแรกเลยครับ อืม เมนูที่ผมจะทำวันนี้ ขอทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันครับ นี่ครับ เนื้อ มีดที่ผมจะต้องมาหั่นเนื้อ มีดก็จะมีหลายขนาดนะทุกคน มันก็จะมีมีดที่คมที่สุดในการหั่นเนื้อแบบนี้เลยทุกคน มาดูกันเลยว่าเราจะใช้หมดกี่ชิ้น ว้าว สุดยอดไปเลย ซอมบี้ นายได้เชี่ยวชาญมากๆเลยนะ โอ้ เนื้อก้อนใหญ่ขนาดนี้ ได้มาทั้งหมดหกชิ้นแหละทุกคน หกชิ้นแล้วเราก็ย่างย่างเนื้อไปจนหอมกรุ่น โอ้ยหอมมากเลยอะซอมบี้ ฉันขอกินด้วยคนนะ แล้วก็ตามมาด้วยผักนะทุกคน ที่จะเอามาใส่ในแฮมเบอร์เกอร์ของเรา นี่คือผักหน้าตาก็จะเป็นผักกาดขาว มะเขือเทศ แล้วก็แตงกวาซึ่งอร่อยสุดยอดมากๆ หลังจากนี้เราก็จะไปทำขนมปังแล้วกันทุกคน ใช้ข้าวใช้น้ำแล้วก็ผสมผสมผสมได้ขนมปังออกมาแบบนี้หอมกรุ่นจากเตาเลย แล้วเราก็เอามา mix กันได้เลย ก็กลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ทั้งหมดหกชิ้น โอ้ย ฉันขอกินชิ้นเองสิ โอ้ย ซอมบี้ ฉันอดใจไม่ไหวแล้วนะ อ๋อ แล้วใครเอาไปเนี่ย โอ้ นี่มันต้องเป็นของคุณครูนะ คุณครูเป็นคนสั่งเอาอุปกรณ์มาทั้งหมด อืม อร่อยชะมัดเลยซอมบี้ นายสุดยอดไปเลย เป็นไงล่ะคะฝีมือของผมโอ้ยคุณครูครับเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาแบบนี้น้ำลายผมก็ไหลดิอืมอย่าพูดให้มันมากนะคะเจ้า Creeper นายเป็นคนถัดมาเลยอยากกินใช่ไหมล่ะก็ทำเองสินี่เขาอุปกรณ์ของผมเออเอ้ยไม่ไหวเลยอะโอ้โหโถเอ้ยไม่ได้ทันแสดงฝีมือเลยนะ Creeper เฮ้ยคุณครูเสียใจด้วยนะ อาร์ ไอ พี Creeper เอาล่ะคนถัดไปผมแล้วครับก็ใช่น่ะสินายแหละสลามแล้วฉันจะทำอะไรดีล่ะเนี่ยอันนั้นคืออะไรอะแล้วอันนั้นอะมันคืออ่างอะไรกันแน่โอ้โหมันคืออะไรอะฮะแล้วฉันตกลงมาในนี้เอ้ย ไม่นะช่วยด้วยทุกคน อาร์ ไอ พี สลามไป
คนถัดไป
skeleton
ครับผมผมมาตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยครับผมชอบทำอาหารที่สุดในโลก
แกอย่ามาขี้โม้ได้ไหม skeleton
ฉันไม่ได้ขี้โม้นะคอยดูแล้วกันสั่งเนื้อแกะพิเศษมาเลยนะครับจากนิวซีแลนด์
ฮะเนื้อแกะจากนิวซีแลนด์เหรอมีด้วยเหรอเนี่ย
เมเซ่มันคือเนื้อแกะจากนิวซีแลนด์เลยแหละหอมกรุ่นมากๆเลย
โอ้หอมมากๆเลย skeleton ฉันขอกินได้ไหม
ไม่ได้อันนี้เป็นมื้อพิเศษสำหรับคุณครูคุณครูครับเสร็จแล้ว
ว้าวสุดยอดมากเลย skeleton คุณครูไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนโอ้โหเนื้อนิ่มไม่ติดคอเลยอะสุดยอดมากๆ
เอ้าคุณครูครับไม่เหลือให้ผมเลยเหรอ
เหลือทำไมล่ะของอร่อย
เฮ้ยทำไมคุณครูทำแบบนี้ล่ะ อ่ะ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 
เอาล่ะคนถัดไป
Skeleton
Wither Skeleton ออกมาได้แล้วอ๋อครับผม อาร์ ไอ พี นะ skeleton เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้แกนายเองอะนี่ครับมันคือแอปเปิลสีทองอลามกินแล้วจะเพิ่มพลังวังชาเลยครับคุณครูเอาไปกินสิครับโอ๊ยโอ๊ยมันรู้สึกแปลกๆทำไมมันออกมาเป็นทองแบบนี้อะมันคืออะไรเนี่ยนายกำลังจะ
ฆ่าฉันหรือเปล่าไม่นะคะผมไม่ได้จะฆ่าคุณครูอ๋อ
โอ๊ยเวรกรรมตามทันสินะเอาล่ะเจ้าหมูอุดอูดนายเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับผมอุดอูดอุดอูดสำหรับผมก็ทำอะไรง่ายๆเป็นผลไม้แล้วกันครับนี่ครับผมมีแครอทแล้วก็มีทองกินแล้วก็จะเพิ่มกำลังวังชาทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นครับ
งามงามงาม
อ้าวแล้วนายไม่แบ่งครูเลยเหรอ
ไม่ครับผมอยากมีกำลังวังชาที่ดีครับทุกคน
เอาล่ะทุกคนคลิปวันนี้ก็จบลงแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อๆไปเลยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย